เมื่อพูดถึงวันหยุดปีใหม่ สิ่งที่หลายๆคนคิดก็คงจะเป็นการไปเที่ยวปาร์ตี้การสังสรรค์ แต่หารู้ไหมว่ามันจะมีอยู่อาชีพอาชีพหนึ่ง แม้จะเป็นช่วงวันหยุดส่งท้ายของปี เขาก็ยังคงต้องทำงานนะฮะ ซึ่งอาชีพนั้นนั่นก็คือหมอและพยาบาลนั่นเอง พวกเขาเหล่านี้นะจะคอยดูแลและคอยรักษาให้เรานะฮะในยามที่บางทีเนี่ยเราอาจจะปาร์ตี้หนักจนเกินไปไงทำให้แม้จะเป็นวันหยุดนะฮะแต่พวกเขาก็ยังคงต้องคอยมาดูแลเราอ่าแหละเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาเป็นพยาบาลก่อนนะเพราะว่าถ้าเราจะเป็นหมอเราต้องเออมีประสบการณ์การทำงานโรงพยาบาลจนเลเวลสิบก่อนไปเป็นพยาบาลอ่ะแค่จะทำงานในโรงพยาบาลเราก็เมาแล้ว ถึงแม้จะเห็นผมเออมีประสบการณ์การทำงานจนเลเวลเจ็ดแล้วแต่จริงๆแล้วผมเพิ่งจะมาทำงานที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะ จริงๆก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกหรอกผมอาจจะเคยมาฝึกงานเป็นพยาบาลไม่ก็เป็นคนจ่ายยาที่นี่มาก่อนอ่าแหละถ้าเราจะเป็นพยาบาลเลยพยาบาลแล้วก็เราต้องใส่ชุดยูนิฟอร์ม จริงๆจะบอกว่าพยาบาลไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงก็ได้นะฮะผู้ชายก็เป็นได้ไหนดูซิผู้ป่วยในเมืองนี้คงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกจริงไหมอืมไม่เยอะเท่าไหร่หรอกงานเราเนี่ยเอาแหละหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำเลยก็คือเราจะต้องดูแลผู้ป่วยจนกว่าหมอจะรักษานะฮะก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือเตียงขนย้ายคนไข้นะฮะปา let's go ทำไมเรามาหน้าห้อง reception ล่ะโอ้ดูเหมือนว่าคนไข้คนนี้จะตาบอดนะฮะอ่ะนั่งแล้วก็อ่ะพิมพ์งานพิมพ์งานจะบอกว่าตอนนี้พยาบาลคนนี้เพิ่งมาทำงานหน้า reception ตรงนี้เป็นครั้งแรกนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลานะผมขนย้ายคุณเลยละกันเราจะพาคุณไปยังห้องรักษาคนไข้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 นะทำไมโรงพยาบาลที่นี่ถึงมีการต่อสู้กันล่ะที่นี่ควรจะเป็นที่ทำการรักษาไม่ใช่เหรอเออที่คุณเห็นอันนี้นะเป็นการแบบว่าเล่นละครเฉยๆนะสร้างบรรยากาศให้คนไข้จะได้ไม่เครียดหรือคนไข้จะเครียดกว่าเดิมเนี่ยอะไรคนไข้นะเชิญนะเชิญตรงอ้าวคนไข้หายไปแล้ว คนไข้ตกเตียงไม่คนไข้อย่าเพิ่งตายคนไข้อย่าเพิ่งตายคนไข้มานอนนี่ก่อนนะฮะโอ้ดูเหมือนว่าสภาพคนไข้คนนี้จะจัดย่ำแย่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยโอ้ my god เออผมกำลังจะตายเออคนไข้ฮะอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะฮะก่อนอื่นเราต้องให้เลือดเขาก่อนเมื่อกี้สงสัยน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะฮะเขาอาจจะเสียเลือดเยอะอ่ะโอเคผมสบายดีแล้วโอเคได้เลือดพอสมควรแล้วใช่ไหมต่อไปผมก็จะให้น้ำเกลือนะฮะให้น้ำเกลือจากนั้นผมก็จะฉีดยาคุณฮะหมอฉีดยาผมเหรอมันต้องฉีดนะฮะแต่ว่ามันไม่เจ็บมากหรอกมันเจ็บเท่ามดกัดมดกัดอีกแล้วเหรอมาผมจะฉีดยาแล้วนะโอเคทำใจสบายนะมันไม่เจ็บเฮ้ย ทำไมพอพูดถึงการฉีดยาคนมันต้องแบบว่าเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยผมไม่เอาเข็มฉีดยาได้ไหมหมอผมผมไม่อยู่ที่นี่แล้วผมไปดีกว่าไม่เดี๋ยวก่อนคนไข้จริงๆผมไม่ใช่หมอผมเป็นแค่พยาบาลแต่ถึงจะเป็นพยาบาลผมก็มีประสบการณ์การฉีดยานี่จิ้มเลยหนึ่งทีมาเคลื่อนย้ายมามาผมยังรักษาคุณไม่เสร็จกรุณานอนเฉยๆด้วยเออ ผมว่าคนไข้คนนี้อาการน่าจะหนักแล้วเนี่ยไม่ใช่อาการป่วยนะอาการสมองเนี่ยเอาแหละคุณพยาบาลยูริฮะช่วยรักษาคนไข้คนนี้ให้ด้วยนะฮะผมไม่ไหวกับคนไข้คนนี้แล้วเขางองแงเขาแบบเขาตัวปวกเปียกเหลือเกินขนขึ้นเตียงก็ไม่ได้ด้วยคนไข้ฮะถ้าคุณไม่ทำตัวดีๆผมจะพาคุณไปห้องผ่าตัดแล้วนะผ่าตัดเปลี่ยนสมองไม่ไหวแล้วคนไข้คนนี้มันจะรุนแรงเหลือเกินโอ้ยต้องฉีดยารอบอ่ะ นั่งบนเตียงดีๆอ่ะ ทำไมการทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้มันช่างน่าปวดหัวเหลือเกินไหนลอง เอ ที เค ดูหน่อยสิว่าเขามีเชื้ออะไรในตัวหรือเปล่าอืมขึ้นสองขีดแปลว่าคนนี้น่าจะแบบว่าเป็นไข้หวัดมีเชื้อไข้หวัดอยู่ในร่างกายผมว่าคนไข้เขาคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนี่แต่งสีวีลแชร์นี่สีเขียวสดใสน่ารักคนไข้ผมจะพาคุณไข้ไปเดินทัวร์ห้องพยาบาลนะฮะอันนี้เป็นอ๋อน่าจะเป็นห้องตรวจสุขภาพนะครับห้องนี้มีอุปกรณ์เต็มเลยและนี่ก็คือห้องรักษามะเร็งนะฮะห้องฉายเครื่องรังสีคุณหมอซาร่าฮะช่วยดูแลคนไข้คนนี้ได้ไหมฮะดูเหมือนคนไข้คนนี้เขาจะอาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เลยเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเอออาการหนักกว่าที่ฉันคิดนะฉันไม่รักษาแล้วนี่ก็คือห้องเอ็กซเรย์นะอ้าวห้องเอ็กซเรย์กำลังว่างเรามาเอ็กซเรย์กันดีกว่านะแล้วว่าแต่เครื่องนี้มันใช้ยังไงเนี่ยอ่านี่เปิดเครื่องเอ็กซเรย์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกรุณานั่งให้เป็นระเบียบด้วยอ่าเราจะทำการเอ็กซเรย์นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวคนไข้จะเล่นโทรศัพท์ในระหว่างการรักษานะฮะเดี๋ยวผลการรักษาจะเพี้ยนได้โอเคเอ็กซเรย์เสร็จแล้วผมว่าคนไข้คนนี้เขาไม่น่าจะป่วยหรอกมั้งเนี่ยเขาน่าจะแกล้งป่วยหรือเปล่าผมป่วยจริงๆนะผมอุตส่าห์ใส่แมสเลยเอาแล้วเราเอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยแล้วขอดูผลเอ็กซเรย์หน่อยผลเอ็กซเรย์บอกว่าอืมดูเหมือนว่าซี่โครงคุณจะมีปัญหานะอ่าคนไข้ไปไหนแล้วเนี่ยผมเหนื่อยกับการทำงานเป็นพยาบาลโรงพยาบาลนี้มากเลยคนไข้ที่นี่มีแต่คนไข้ที่มีแต่ความปั่นป่วนอ๋อ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นใบเซอร์นะฮะตอนนี้เราเลเวลเก้าแล้วนะฮะเราเป็นเอ่อผู้เชี่ยวชาญด้านการแปะแผลนะฮะแต่คนไข้ที่เราเคยรักษานะเป็นโรคสมองมีปัญหานะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการแปะพลาสเตอร์มันเกี่ยวอะไร oh my god ดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะป่วยนะฮะไปไปตามฉันมาได้เลยครับหมอว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่ใช้ที่ขนย้ายผู้ป่วยเนี่ย ช่วยด้วยค่ะฉันจะคลอดลูกแล้วเออคุณฮะใจเย็นฮะดูท่านี้น่าจะฉุกเฉินกว่าช่วยกรุณาขึ้นเตียงด้วยฮะหรือว่าเขาไม่อยากนั่งเตียงใหญ่ทำไมดูเหมือนคนไข้ที่นี่เขาอ่านี่ไงคนไข้นั่งรถเข็นแล้วไป เดี๋ยวผมจะพาคุณไปรักษาไปตรวจสภาพอาการเองมาห้องนี้เลยอ่ะเชิญฮะเชิญโอเคมาก่อนอื่นผมต้องทำการวัดไข้คุณก่อนนะฮะอุปกรณ์วัดไข้อยู่ไหนนะนี่อุปกรณ์วัดไข้นะผมขอติดคุณหน่อยนะฮะยำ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 โอ้อุณหภูมิร่างกายคุณดูจะสูงเกินไปเนี่ยเก้าสิบเก้าองศาต่อไปผมขอทำการตรวจหัวใจนะฮะตรวจการเต้นหัวใจหน่อย ตึบตึบ อัตราการเต้นของหัวใจปกติดีนะฮะ ต่อไปก็ตรวจลิ้นนะฮะ ตรวจลิ้น ตรวจตรวจตรวจ ดูเหมือนว่าสภาพในช่องปากของคุณจะปกติดีนะฮะ สรุปคุณป่วยหรือเปล่าเนี่ย ฉันป่วยจริงๆนะ ฉันเป็นไข้เอาแหละ เป็นไข้ฮะ อ่ะ ยา อ่ะ กินยาเลยฮะ อ่ะ กินยาเอาแหละ ตอนนี้คุณกินยาแล้วนะ เหลือแค่คุณพักผ่อนนะ คุณก็คงหายเองนะฮะ หรือถ้าไม่พอก็เรามีขวดนมให้คุณดื่มนะฮะ นี่ อ้าว เราดื่มเอง โอเค คุณหายแล้ว ยินดีด้วยนะฮะ อ่ะ อ้าว เขาหายแล้วจริงๆนะเขาหายไปจากโรงพยาบาลนี้แล้ว แต่อย่างน้อยนะฮะการรักษาคนไข้คนเมื่อกี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะเยี่ยมไปเลย ขนาดเราไม่ได้เป็นหมอเนี่ยเรายังรักษาคนไข้หายเลย หายไปจากโรงพยาบาลยินดีด้วยประสบการณ์ทำงานคุณเลเวลสิบแล้วตอนนี้คุณก็เป็นหมอได้ เยี่ยมเราเป็นหมอดีกว่าอ่ะแต่ตอนนี้ผมก็เป็นหมอแล้วนะฮะและผมจะต้องหาชุดหมอก่อน ถึงแม้ผมจะตัวเล็กนะ แต่ว่าผมก็สามารถรักษาคนไข้ได้อย่างถูกต้องแน่นอนดูเหมือนว่าอันนี้จะเป็นสีของชุดนะฮะสีฟ้าคือพยาบาล สีน้ำเงินคือหมอ อันนี้อะไรเนี่ยไฟอะลามถ้าเรากดอ๋อถ้าเราจะก่อวินาศกรรมเราต้องจ่ายตังค์เฮ้ยที่นี่มีสามชั้นละเนี่ยไปสำรวจชั้นสองซะหน่อย ว้าวนี่ไงผมเจอหมอและแสดงว่าข้างบนนี้ต้องมีชุดคุณหมออย่างแน่นอนที่นี่มีดอกไม้ด้วยเหรอนี่มีดอกไม้ด้วยนะเอาไว้ให้คนไข้ทำไมเวลาเราตัวเล็กเราดูแบบว่าไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือในการรักษาเลยนี่ชุดคุณหมอนะฮะเจอแล้วนี่เราเป็นหมอนะฮะคนอื่นเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าผมคือหมอเนี่ยป้าได้เวลาไปทำการรักษาคนไข้แล้วนะฮะรอบนี้เราเป็นหมอจริงๆแล้วหวังว่าผู้ป่วยคงจะเชื่อเรานะไม่ว่าเราจะตัวเล็กกระปิดลิดก็เถอะเอาแล้วนะฮะมีคนไข้คนไหนรีเบคก้านะฮะรีเบคก้า follow me ไปผมทำการไปรักษา อ่าเราดูเหมือนว่าตอนนี้รีเบคก้ากำลังแบบว่าพูดคุยกับเออหน้าเคาน์เตอร์อยู่นะฮะ เออคุณพูดอะไรคะฉันพูดรู้เรื่องเออพอดีฉันปวดเป็นไข้นะฮะผมว่าหน้าที่ขนย้ายผู้ป่วยไม่ใช่หน้าที่ของเรานะเราเป็นหมอเราต้องทำการรักษาหมอมาแล้วนะฮะคนนี้เขาป่วยเปื่อยเลยป่วยอ่ะหมอมาแล้วนะฮะก่อนอื่นผมขอทำการวัดไข้ก่อนอุณหภูมิร่างกายเก้าสิบเก้านะแต่เราชี้ไปนู่นต่อไปนะผมก็ทำการเอ่อตรวจลิ้นนะฮะนี่ดูการทำงานของหมอ โอ้ดูว่าผู้ป่วยคนนี้เขาจะติดเชื้อนะฮะงั้นเราจะต้องฉีดยาเขาในเมื่อฉีดฉีดเชื้ออะไรติดติดเชื้อเราก็ต้องฉีดยาโดยวัคซีนนะฮะฉีดยาแล้วนะฮะขออนุญาตฉีดยาโอ้ล่วงขออนุญาตฉีดยานะฉีดที่แขนปึ๊บ นี่อ่าแหละเดี๋ยวสักพักร่างกายคุณก็คงจะโอเคเองนะฮะระหว่างนี้ก็ขอตรวจการเต้นของหัวใจหน่อย ปึ๊บ อืม Am I okay อ่าเขาถามว่าคุณโอเคยัง sure แน่นอนตอนนี้คุณโอเคแล้วโอเคอ่ะขอบคุณมากหมอไปแล้วผมไปแล้วเยี่ยมนะฮะในที่สุดเราก็รักษาคนไข้ได้สำเร็จแล้วนะฮะบอกแล้วถึงผมจะเป็นหมอตัวเล็กแต่ผมก็แจ๋วยังไงล่ะจิ๋วแต่แจ๋วรู้จักเปล่าดูเหมือนว่าคนไข้ในโรงพยาบาลนี้มันจะเยอะเกินไปแล้วนะเราไปพักกลางวันดีกว่าไปกินข้าวที่ชั้นสาม จะว่าไปชั้นสามนี่มีห้องกินข้าวผมไหมเนี่ย โอเคสำหรับการทำงานในโรงพยาบาลเมเปิลในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมว่าถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะฮะแต่คุณก็ต้องใส่ใจสุขภาพดีๆด้วยนะฮะระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะฮะคุณจะได้ไม่เป็นภาระของคุณหมอมากจนเกินไป และคุณจะได้สามารถปาร์ตี้และใช้ชีวิตได้อย่างหนุกหนานอ่าและโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายแล้วนะครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยในวันคริสต์มาสนะหมายถึงวันหยุดปีใหม่ด้วย